Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมลุมพินีวิลล์ประชาชื่นพงเพชร สอง เป็นโครงการติดถนนใหญ่ประชาชื่น สะดวกต่อการเดินทางได้หลากหลายเส้นทาง สามารถไปยังถนนงามวงศ์วาน ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนรัชดาภิเษก และทางด่วนพิเศษศรีรัชด่านประชาชื่น ใกล้เดอะมอลล์ โฮมโปร และโลตัสงามวงศ์วาน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน อาทิเช่น กล้องวงจรปิด สระว่ายน้ำ ห้องซาวน่า ฟิตเนส สวนหย่อม พื้นที่จัดบาร์บีคิว และสนามเด็กเล่น โดยมีพื้นที่ใช้สอย สามสิบจุดสองหก ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมลุมพินีวิลล์ประชาชื่นพงเพชร สอง โดยเริ่มต้นจากหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว บนถนนหอวัง ขับตรงไปประมาณ สี่ร้อย เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนวิภาวดีรังสิต ขับตรงไป หกร้อย เมตร เพื่อกลับรถ แล้วขับตรงไปอีก สองจุดหก กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทศบาลสงเคราะห์ จากนั้นขับไปเรื่อยๆอีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา เข้าถนนประชาชื่น ขับตรงไปอีก หกร้อย เมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการคอนโดมิเนียมลุมพินีวิลล์ประชาชื่นพงเพชร สอง สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.